นมัสการครับปู่ครับ
เออเจริญพรเจริญพรทุกช่องนั่นแหละนะ
ครับ
อ่าเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ
ครับผม
เออ พอคนฟังเขาพูดมากๆเขาก็เบื่อ
เออ
คืออย่างนี้ เมื่อวันนั้นก็ฝัน ฝันว่าได้ไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านตนเองที่อุดรโน่นอ่ะ เออ ไปแล้ว เขาก็นิมนต์แค่ข้างหน้าสองรูปข้างหลังสองรูปพอไปยืนอยู่หน้าบ้าน เออบ้านก็บ้านลุงตนเองนั่นแหละเขาก็เสียไปปีที่แล้วนี่เอง
ครับผม
เขาเสียไปปีที่แล้ว เออ เขาก็มนมนข้างหน้าสองหน้าสองบอกว่าเออเขาทำบุญร้อยวัน เออ
ครับ
ก็เลยเอาแค่นี้ ตนเองก็เป็นพระก็พระลูกหลานนั่นแหละเออก็เลยไม่พอใจเพราะว่าเขาไอ เออเราก็เป็นลูกหลานของคนบ้านนี่แต่ไม่ค่อยได้ไปไงอืม ก็วางบาตรไว้โต๊ะอืม ก็เลยเดินไปคนเดียวเดินไปข้างหน้าโน่น เออก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็เด็กๆแถวบ้านก็มาเกาะแขนเกาะแขนเอาแขนที่แขนมาเท้าแขนเราเนี่ยเดินอ้อมไปโน่นสุดทางแล้วอ้อมไปทางเรียนทางหัวหัวบ้านเราโน่น มองมาข้างหลังก็พูดนินทากันแซวเลยเออ จนออกไปวัดอืมออกไปวัดพี่น้องก็อยู่วัดเขาก็ไม่พูดอะไรพี่น้องเราก็รู้เข้าใจอยู่ก็ไม่ได้ผิดตรงไหนเออพี่น้องเขานินทานินทาเราเออ
ครับ
แล้วทีนี้ก็เป็นเรียนมันอยู่ตรงที่ว่า เออเราก็ว่าเมื่อตื่นขึ้นมาก็พิจารณาเออเราฝันแปลกวันนี้ ก็เลยว่าเออบาทเราอยู่ตรงนั้นเราตีเป็นศูนย์บ้านนั้นก็ศูนย์แล้วอืมเพราะว่าเขาทำบุญร้อยวันอืม
ครับ
แล้วทีนี้ก็เรียกว่า เออถ้าเขาดินทาเรา ก็จะเป็นน่าจะเป็นอายุเรา อายุเราก็ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าศูนย์ห้าแปด ห้าแปดศูนย์อ่า เราก็ยังไม่มั่นใจนะก็เลยโทรไปถามพี่สาวที่บ้านเมื่อคืนนี่ไปโทรบ้านลุงตะนงดูสิอืมฝันเกี่ยวเขาอืมว่าไปบิณฑบาตแล้วเขาไม่นิมนต์นิมนต์แต่พระข้างหน้าสองรูปข้างหลังสองรูปเออว่าเราไม่ค่อยได้มาเพราะว่าทำบุญร้อยวันเพราะว่า เขาก็เลยไปดูบ้านเลขที่เมื่อเช้านี่โทรไป บ้านเลขที่ห้าสิบแปดโอ้ถูกแล้วเราว่างี้ เออนี่ละ เออ เออถ้าจะกันตัวหนึ่งก็ เอ่อที่ขึ้นป้ายไว้ห้าเก้านั่นมันก็ยังอั้นอยู่เราก็เลยว่าเอาเผื่อแล้วกันเพราะอายุเราขึ้นมาเออห้าสิบเก้าได้เดือนตั้งแต่เออได้เดือนแล้วอืมเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาเออได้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 เดือนครึ่งแล้ว
ครับ
น่าจะเป็นเอ่อ ห้าเก้าศูนย์ หรือเก้าห้าศูนย์นะเออนี่แหละมีสองตัวนี่แหละเออถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนตัวแปดกับเก้านั่นแหละ
ครับ
นะอืม แล้วทีนี้คือนั่นคือคือคือตัวเลขข้างข้างข้างน่าจะเออชัดเจนและอีกตัวหนึ่งก็ วันนั้นฝันว่า โทรศัพท์หาย มันก็สลืมสลืมจะไปหายยังไงก็อยู่ข้างๆไง เออก็มาดูอ้าวหายหายอะไรก็ตื่นขึ้นมาก็ยดอยู่ข้างนี้เราก็เอามือมาคำโทรศัพท์เพื่อจะเปิดดู อ๋อไม่หาย เออเขาก็บอกว่าให้ดูโทรศัพท์กับ บัตรประชาชน เราก็เกิดวันที่ยี่สิบหกศูนย์หกสองห้าศูนย์หกอืมเออสองหกศูนย์ อืมหกสองศูนย์โทรศัพท์ก็หกสองศูนย์ อืม แค่นั้นอ่ะเออ เออถ้าตัดเล่นสองตัวก็สองศูนย์ศูนย์สองชัวร์กับหกศูนย์อืม นะอืม
อืม
นี่คือคือมีช็อตที่สอง ช็อตแรกลงไปกรุงเทพเมื่อไม่กี่วันมานี่
ครับ
ไปกับรถตู้หนึ่งศรัทธาเขาถวายเครื่องเสียงมา
ครับ
แล้วกลางคืนเราก็บอกว่า จะลงไปกรุงเทพนะไปบ้านครูบาอาจารย์นะเขาถวายก็ขอให้เราเทพเทวดาพระภูมิที่นี่จงคุ้มครอง เออจะเดินทางไปรับเอ่อของที่เอ่อศรัทธาเขาถวายมาขอให้เอ่อ เจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาคุ้มครองเดินทางปลอดภัย เอ่อในนิมิตก็ไปจอดปั๊มน้ำมันก็ไปนั่งที่โต๊ะ หินอ่อนโต๊ะม้าที่เขานั่งกันนั่นแหละเพราะใครๆก็เอาลอตเตอรี่มาโชว์ มีแต่เลขหนึ่งห้าของเราก็มาปึกหนึ่งเออประมาณน่าจะเกือบสิบใบเออคนโน้นคนนี้มาหนึ่งห้าอ้าว เราก็ ไปพอเขาในฝันไปแต่วันหลังมาเราก็ไปจริงๆเออก็ลงไปเอาเราก็เดินไปปั๊มน้ำมันนั่นแหละก็ไป เดินไปเลือกที่ได้มาชุด ได้เอาหมดมีเท่าไหร่เอาหมดสิบห้า เดี๋ยวพวกนั้นพวกนี้ก็เลยซื้อกันคนได้คนไม่ได้อืม เออ ก็ได้เลขหนึ่งห้ามาสิบใบอืม อืมก็ เลขก็มีแค่นี้แหละ นะ อืม
อันสสรุปให้แน่บัดนี้ครับปู่ครับ
สรุป ถ้าจะเป็นสามตัวก็คือหกสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์นะเออตัดเล่นก็
ครับ
สองศูนย์ศูนย์สองเออถ้าจะเป็น ถ้าอีกช็อตหนึ่งที่เรื่อง เรื่องไอ้ที่ว่าเป็นบิณฑบาตน่ะถ้าเกี่ยวกับตัวหลวงพ่อนี่ถ้านินทาหลวงพ่อน่าจะเป็นห้าแปด ห้าแปดกับแปดศูนย์ อืมนะอืมเพราะว่า เออไปลืมบาตรอยู่บ้านเขาไปไม่ใช่ลืมบาตรโมโหเออเขาไม่นิมนต์ตัวเองก็บาตรอยู่โต๊ะหน้าบ้านเขานั่นแหละเขาดันเอาแต่พระข้างหน้าไปสองรูปข้างหลังสองรูปเรายืนอยู่เออเราก็ตีว่าเออ น่าจะเป็นแปดศูนย์กับหนึ่งศูนย์นะ อืม
แปดศูนย์กับหนึ่งศูนย์และห้าแปดกับห้าเก้านี่เป็นไหนครับปู่ครับ
อืม ห้าแปดห้าเก้าห้ามันขึ้นตั้งงวดที่แล้วแต่ว่ามันกันมีก็สิก็สิมีลงข้างล่างเด้อเออแต่ว่า เออมันใจว่าจูบดอกมันน่าจะเป็น ห้าแปดมากกว่าเออแต่กับลิ้นท่าพระเด้พระก็มีพระแปดพระเก้าคือห้าแปดห้าเก้าแล้ววะมันเขาเอาก็ได้เอออาตมาก็ก็ก็บ่ได้บอกโยมมาเขียนให้โยมแค่แปดศูนย์กับห้าศูนย์เออ แล้วก็สองศูนย์หนึ่งศูนย์แค่นี้อืม เออเขียนในเพิ่นไปเมื่อเช้านี่
แปดศูนย์ห้าศูนย์ แปดศูนย์ห้าศูนย์กับหนึ่งศูนย์บอกปู่
อืม
วันนี้ผมจิตทวนเด้อปู่ถือว่าเด้อ
ถ้า ถ้า อาอาจารย์สี่นะ
ครับ
สองตัวสาสามตัวบนหลวงพ่อนี่ถ้าเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่หก สองศูนย์
หกสองศูนย์
เออเพราะว่าเกิดเขาให้ดูบัตรบัตรประชาชนด้วยบัตรประชาชนก็เกิดวันที่ยี่สิบหก
ครับ
ศูนย์หกเออมันก็หกสองศูนย์ก็ตรงกับ โทรศัพท์
ครับ
หกสองศูนย์เออ ถ้าจะเปลี่ยนว่าหกเป็นเก้าก็อยู่ที่ เอฟ ซี เออฮะ
ครับ
เออถ้าจะเอาว่าเก้าเก้าเก้าสองศูนย์เออ ถ้าหนึ่ง
ครับ
ลงมาก็เป็นหนึ่งสองศูนย์เพราะว่ามันเลข เอ่อหนึ่งหกสองศูนย์ท้ายโทรศัพท์จำได้นี่นั่นนะ
อื ม
โทรศัพท์จะซื้อมาเออ ที่แน่ๆเราก็วงให้เขาคือสองศูนย์ศูนย์สองเออ
ครับผม
เออห้าศูนย์ห้าแปดข้างล่างเออแค่นี้แหละอืมแล้วก็แปดศูนย์
ห้าศูนย์กับห้าแปดนี่เป็นข้างล่างเนาะปูเนาะ
เออเออเพราะว่า เออ ก็ก็ก็ถูกนะเพราะว่าฝันเมื่อคืนนี้ว่าเขาเอาของมาให้เออเอาไปซ่อนไว้ซ่อนยังไงเขาก็ตามหาระวังนะเดี๋ยวเขาจะเจอนะเออน่าจะอยู่ในลอตเตอรี่เราแต่ในลอตเตอรี่ที่เราซื้อมาไว้คือสองศูนย์
อืม
ห้าศูนย์
ครับ
หนึ่งห้าลอตเตอรี่ตอนนี้ไว้เออ
ครับ
สิบกว่าใบนี่มีมีเลขสามเบอร์นี่นะ เอออุตส่าห์ว่าจะไม่ออกญาติโยมว่าหลวงพ่อจะหลวงปู่ไม่ต้องออกเด้อเออดีแล้วที่เขาเบรกให้งวดที่แล้วนี่อืม เออ
อืม
ก็อำเภอเขาก็มาเมื่อวานอำเภอ หนองบัวแดงก็มาอืม
ครับ
เออแล้วมันไปโกงกับคนอื่นเขาไหมล่ะ
อ่า มีมีตรงอยู่ครับปูครับ
จะพิจารณาเอา
ครับผม
เออตรงคนตรงไผกับบ่ได้ว่าที่สำคัญต้องตรงใจเขาเด้
แม่นธรรมะตอนนั้นครับปูครับ
เออถ้าตรงใจเขาเขามักก็คือว่างหันน่ะเห็นยุทธพ่อหินน่ะสุดท้ายยังบ่มักอืม
<laughs>
เออบ่มักเลยเขาเจ้าไปไปบวงสรวงสี่ศูนย์ห้านี่ท้ายลอตเตอรี่ที่ส่งไปเบิ้งอืม
ครับ
นั่นแหละ ผู้ขับมากก็ซื้อจนว่าเขาโทรมาว่าถูกไปบ้านนั้นสิบกว่าล้านอืม
โอ
บ่เคยบว้งสรวงยังเทียเป็นคนเป็นคนไปผ้าผ้าผ้าผู้บาอาจารย์ไปบวงสรวงจุดธูปเขาเจ้ามาเออกันเบิ้งกันเออ เออสี่ศูนย์ห้ามากก็มาซื้อลอตเตอรี่ไว้เจ้าของก็ซื้อลอตเตอรี่สี่ศูนย์ห้าก็ซื้อเลขเจ้าของหนึ่งห้าเก้าแล้วก็ไอ้สองเจ็ดเก้าที่บวงสรวงนั่นแหละอืมแต่ญาติโยมเขาก็ถูกกันหลายคนเนาะอืมถูกไปซื้อผมบอกว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อเออ
ครับ
เออมันก็เลยได้กันลอตเตอรี่กันเออ แต่ บ่ได้หลายดอกเออนั่นแหละ ตรงบ่ก็ตรงกะตรงใจกะ
ครับผม
จัดไปเลยเออสองศูนย์ศูนย์สอง
ครับผม
เออ เออว่าเพื่อนข้างล่างนี่ครับอายุของหลวงปู่นี่เขาเว่านินทาหลวงปู่นี่เออแต่ว่าพี่น้องว่าเจ้าของบรินินทานี่เพราะพี่น้องเจ้าของเข้าใจเออว่ามียิ่งมาขอแขนยางไปคุณ
ครับ
เออบาทก็บอกได้บอกให้น้องชายมึงไปออกออกไปเอาบาทมาให้กูเลยไปมัน
ครับ
ก็เลยว่าคำที่เขาเว่านินทาเขาต้องเกี่ยวกับเขา ซื้อไปเลยห้าศูนย์เอ้ยไอ้ เอ้ยไอ้ห้าแปด บาทบ้านเลขที่โทรไปอ่ะเรียกกับว่าบ้านเลขที่ของคุณลุงอ่ะห้าสิบแปด
อืม
เออ ถ้าอย่างนั้นอ่าย่อมเย่ใส่ไปเลยศูนย์ห้าแปด แปดห้าศูนย์
ครับ
ห้าแปดศูนย์เอาแค่นี้อืม
โอ้
ถ้ามันหนีเก้ามันคือติดแปดเห็นไหม
ครับ แม่นแม่นครับปู่ครับ
เพราะว่าเออถ้าถ้าตีหลวงพ่อเป็นเป็นแปดเออพระสงฆ์เป็นเจ็ดหรือเป็นแปดอยู่ในเกณฑ์นี่แต่ว่ามักแปดก็หลายก็เจ็ดอืม
ครับ อืม
ถ้าเจ็ดถ้าถ้ามีอาจสิเตะลงข้างล่างอืมถ้าไม่มีก็แล้วไปอืมนั่นนะ
ครับ
เออนั่นนะเออศูนย์นะบอกตรงๆเลยศูนย์มีแน่นอน
ครับผม
อืม อันไม่ได้บอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ดอกอืมศูนย์มีแน่นอน
<laughs>
อืม
อืม
กันล้านเปอร์เซ็นต์มันสิ อาบัติอืม
ครับ
แต่นั้นมากๆมันก็ล่ะ
ครับ
เออนี่ก็นี่ก็เสียครับบอกเลยที่ว่าสิบ่
ละ
ว่าสิบ่ออกเออบ่ออกก็ได้น้องก็
โอ้ยโปรดภายเนี่ยปู่เอ้ยมันผิดมันก็ธรรมดาละมันผิดมันพลาดก็ได้แต่งวันนี้เฮาก็สิ
เออ
เอากู้ชัยชนะขึ้นสันตัว บัดนี้ผมว่าที่ถามปู่อันว่าผู้ที่ถือ หลายล้านที่ปู่ว่านี่งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดปู่ได้ ไอ้ติดต่อกับเพิ่นบ่
เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นบ่ได้เพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้ย้อนย้อนหลวงพ่อ
โอ้
พอหลวงพ่อไปบวงสรวงให้เพิ่น
ครับ
เพิ่นก็โทรมาถามเลขอยู่นี่ละ
โอ้
เออเธอเป็นโทรมาถามเลขเออ เออก็เลยว่าเอองวดนี้บ่ได้บ่ได้ออกคลิปอืม
ครับ
บ่ได้ออกคลิปบุกซุ่มสิทาถามมือนี่ครับมือนี่เพียบอยู่บ่ได้ออกคลิปเออแต่พอดีท่านโทรมานี่จังไดคือถือว่าโชคดีแล้วนี่
ครับ โอ้สาธุครับปู่ครับ
เอาไปเปรียบเทียบเบิ้ง เออเปรียบเปรียบเบิ้งถ้ามันตรงกันก็มักอืมก็จัดไป เอออันมันตรงใจเฮาเด้อเออเฮาก็สิได้หนักๆเออเออ มักหลายก็เสียหลายมักน้อยก็ได้น้อย
ครับผม
<laughs>
<laughs>